นั่งเรือ แล้วก็ผ่านอุโมง
นี่ฮาวผู้ฮาว
ค์ที่อยู่ใต้ทะเลค่ะ ไปข้ามไปทางฝั่งโน้นนะคะ
ที่เทียนหัวใจ
แล้วก็
ใจไหนอ่ะ
ไปเที่ยวต่อค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยนั่งเรือกลับมาที่ตัวเมือง
วันนี้ เขาจะพาไปเที่ยวฟิล
นะคะ
ทัศนศึกษา ไปไหนไม่รู้
那我呢，和大家介绍一下汕头。汕头的话呢，分为6区1县。那我们现在所在的这个区域叫做金平区。
นี่ฮะตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้ว และตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าของ ซีดีกงหยวน เจริยา ของเขาอยู่ข้างหลังนะจ๊ะ ตอนนี้เขาจะพาถ่ายรูปกันก่อน และนี่คือสมาชิกทริปของเราเยอะแยะมากมาย เห็นตัวไทกัวเห็นตัวสุขุมานสถาน เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันจ้า วันนี้กำลังไปชม อะไรสักอย่าง อุ้ยเซเลบ เราเจอเซเลบ
ไมดี้อยู่ที่นี่ไม่ได้ คุณแม่ให้ไมดี้บินมาจากลอนดอนมาอยู่ที่ Shantou แต่ไมดี้อยู่ที่นี่ไม่ได้มันแบบ oh my god อะไรอะน้ำทะเลเหรอทำไมไม่เป็นสีฟ้า oh my god like this oh
แย่
เข้าทุกกล้องกูได้หารค่าแบ่งค่าส่วนแล้วอ้าว
ไม่ให้จ้ะ
ไม่แต่งตัวจัดเต็มขนาด
โอ๊ยโอ๊ย เหมือนเลย เอาล่าสุด แล้วที่นี่มันเป็นสวน ฟิลสวนสาธารณะ กำลังเดินไปดูว่าตรงกลางมันมีอะไร ข้างในเหมือนเป็น ซองจดหมายหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกัน เอ้าทางนั้นลงง่ายกว่าแล้วเราเดินมาทำไมทางนี้ ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้เขาถ่ายรูปฉัน ฉันเขินไม่ไหวแล้ว
เรือเหล่านี้นะคะ ก็ดูสภาพค่อนข้าง ขึ้นฟรีเหรอคะ
I'm come from London.
กี่บาทอะเราซื้อก็บอกถูก
ถูกค่ะ แต่ไม่ฟรีนะคะ
2 หยวนนะคะขึ้นเรือ
เรือฟรีให้นั่ง
2 หยวนค่ะขึ้นเรือสมัยก่อนต่อไป
อันนี้นะคะก็จะเป็น
อยากมี information คนอื่น
เฉียวพีก็เรียกว่า เฉียวพี
เฉียวพี
ภาษาไทยเรียกว่าพลอยกวนฮะ
เรามาอยู่ตรงนี้กันอีกแล้ว บรรยากาศที่คุ้นเคย มา3 รอบแล้วจ้า
แขกในภาษาแต้จิ๋วนะคะเนี่ยก็เรียกว่าเป็น คนที่ พ้นทะเลไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะนี่แปลความหมายว่า
เรากำลังขึ้นไปชั้น2กันจ้า
你们刚上去。
记得。
是的，好，下去，然后我看时间哦，9:40，10点钟下来。
啊，好的。
啊，10点钟在门口啊。10点，10点。10点。10点在门口。
เป็นอะไรเหรอ
ไปที่ไหนอ่ะ
ที่รถก็กี่โมง
都上来的，等一下，下去的先下。
อ๋อ好的好的สรุปคือไม่ได้ขึ้นไปขั้นบนจ้า เพราะว่าไปช้าเกิน เขาจะพาไปอีกที่หนึ่ง เขาให้เราไป เขาเรียกว่าอะไรนะ
邮局
พิพิธภัณฑ์ จดหมายอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาใหม่ดิ พักอะไรนะ
พักดันดัน
<laughs> มาถึงพิพิธภัณฑ์จดหมาย อ้าวอันนี้ไม่ใช่กลุ่มเรานี่ อันนี้คือทำอะไรกันอ่ะ
ตักแอร์ค่ะ ตักแอร์ค่ะ
ตักแอร์ เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์ด้วยทุกคนตื่นเต้นมาก เขาว่าให้เราพูดอะไรก็ไม่รู้
พูดยัง
พูดแล้วสัมภาษณ์เรียบร้อย ตื่นเต้นสุดๆ นี่ฮา
วันนี้ยังไม่ได้สมุกเลย
ว ตอนนี้เราเดินมาถึงเสี่ยวกงหยวนแล้วไม่ไกลจากพิพิธภัณฑ์มาก
คนนี้คือใครอะคะโคตรเท่เลย
อุ้ยเรามีเซเลบด้วย วันนี้เรา ออกมาจากกลุ่ม <laughs> เพราะว่าเราจะไปกินน้ำแตงโม ใช่ไหมแตงโมหรือสตรอเบอรี่
แตงโมสตรอเบอรี่มีหมด
น้ำ เออนั่นแหละ ซึ่งมัน อร่อยมาก มาที่นี่แล้วเราก็ต้องเดินไปนู่น แต่มันก็แอบไกลนิดนึง ข้ามถนนครั้งที่
เฮ้ยไฟแดงอยู่
เท่าไหร่ล่ะ ในประเทศจีนนับไม่ถ้วน
แล้วนี่ไงสามารถเดินได้
เขียวแล้วยัง
มันเดินได้แล้วนี่อันเนี้ย
เขียวแล้วมันเพิ่งเขียว
แล้วเขาเดินได้ อ๋อ อันนี้คือประเทศจีนนะ เหมือนไทกัวไหม ไปไหนต่ออ่ะ อ้าวเหรอ หลงทางแล้ว เราจะไปทางนู้นต่อ รอสัญญาณไฟสักครู่ อ่ะฮะอ่ะ สี่นะ
เดินตามคนจีน
ดูสภาพพื้นที่ ของอร่อยที่อยู่ข้างในนะ อันนี้คือยังไม่ถึงนะทุกคน เดินไปอีกไกลอยู่ สภาพพื้นที่ โอ้ my god เดินไปตื่นเต้นไป เพราะว่าแถวนี้เขากำลัง ซ่อมนู่นนี่นั่นกันอยู่
โอ้โหแล้วสีใสคนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่เขาซ่อมดิเขากำลังสร้างตึก
ต้าคือ10 หยวนใช่ไหม
ซีกัวจือตับไป
อุ้ยน้ำมัน
แก้วใหญ่หวานน้อยคีนี่
หอม
เนื้อ กลิ่นอันนี้รส ตาโลตาโล โอ้ my god
ขอตัวแทนนะครับ
กี่คนกี่คน
ฉันสิกว่าจือ
ฉันด้วย ลืมถ่ายรูปแหมซื้อมาแล้ว ตักกิน อันนี้เลย ดูดิ แต่อร่อยมากมันสตรอเบอรี่แบบสตอแบบตะโกน อันนี้คือ เที่ยวเสร็จซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยกำลังกลับ
ออด
กำลังไปกินข้าว
อยากขาย
เนี่ย อ๋ออันนี้เขาจะพาไปกินข้าวใช่ปะ
ใช่ค่ะพาไปกินอาหารทะเลด้วยนะ
โอเค กินมาซะอิ่มเลย
เย้ อาหารทะเล
กินกุ้ง
แม่นกินจุ่ง
กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง ว้าวตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารที่เขาจะเลี้ยงเราแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาชั้น2โอ้
อ่ะ
ถึงแล้ว ห้อง328
10 คนนะไง
ดูสิ feel โต๊ะจีนเวอร์ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ตอนนี้เราว้ามาที่พิพิธภัณฑ์เรือหัวแดงกันอีกแล้ว เป็นครั้งที่2แล้วที่เรามาที่นี่ แล้วเมื่อกี้เขาพาขับรถลอดอุโมงค์ใต้น้ำมา ลืมถ่าย เพราะว่าง่วงมาก ส่วนตอนนี้เขา พาเรารอทุกคนมารวมตัวถ่ายรูปกัน นี่เรามาถึงอีกแล้ว ก็คือเรือหัวแดงก็คืออันนี้ หงโถชวน นี่อ่านจากนี่จำไม่ได้หรอก แล้วเขาจะข้างบนตรงชั้น นู่นนี่นั่นก็มีให้ดูเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้นไปแล้วกัน ดูก่อนว่าเวลามีไหม อันนี้คือเขาทำอะไร เราจะเอ้า เข้าทางไหนอ่ะ
อันนี้ทางออก อันนี้ทางออก
อ๋อใช่มีอันนั้นเออลืม เจ้าบ้า ตอนนี้เราอยู่ชั้น5แล้วเรากำลังเดินเข้าไปในที่ที่เราเคยมา <laughs> และอันนั้นก็คือทางลงข้างหลังเรา สุดท้ายก็ยังไม่รู้นะว่าอันนี้คืออะไรอันไหน สิ่งใด
เฮ้ยเขาจะถ่ายรูปนี้
เขาถ่ายแล้วไปไหม ตรงนี้ก็เป็นพวกของเครื่องทองกับเครื่องเซรามิกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันดูดี ดูดีทุกคน โอ้ my god มีชุดแต่งงานด้วย อันนี้คือเหมือนเป็น ไม่รู้อ่ะใครรู้ก็สามารถบอกกันได้ คอมเมนต์บอกผมได้นะ นี่ อันนี้เป็นอะไรที่แบบ สวยเลิศมาก ทางนี้ก็จะเป็นน่าจะหุ่นขี้ผึ้ง ใช่ไหมคือหุ่นขี้ผึ้งไหม
ใช่ใช่
มันเหมือนคนเกินฉันกลัว
หลงหู
ฮะ
มังกรบิน
เขาทำอ๋อ อันนี้คือหมอจีนปะ เขาจับเส้นใช่ แล้วก็เป็นแบบวิถีชีวิตของชาว คนที่นี่อ่ะ อันนี้คือ ศิลาจารึกหรือเปล่านี่ ข้างบนก็จะเป็น มังกร เป็นเหมือนว่าวหรือเปล่า น่าจะใช่ อ่าใช่ว่าวมังกร แล้วเราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่เพื่อนเพื่อนเราอยู่ไหนตอนนี้ 我的朋友在哪里หาเพื่อนเจอแล้วจ้า เมื่อกี้เดินตามหาพวกเธออยู่ ออกงงมากออกมาแล้วไม่เจอใครเลยกับอย่าง ไม่รู้ละล่าสุดเข้าทางออกไปเลย อ๋อ มันอยู่ เราต้องไปเข้าตั้งแต่ชั้นล่างเหรอ เรามันหัวล้านหลื่นครู อุ้ยอันนี้คือแผนที่ สัวเท่า
โห
โอ้ มันใหญ่มากเลยอ่ะ ภารกิจตามหาซ่านโถ
กระโดดลงทะเลดิ
ต้าเฉีย
เดี๋ยวเห็นเหรอ
น่าไม่ชัดเลยอ่ะ
มองไม่เห็น
ออกมาจากแผนที่ได้แล้ว เราหาซ่านโถต้าเฉียเจอแล้ว ต้องไปรีวิดีโอให้เห็นว่าเรามาจากนี่แล้วก็เดินขึ้นไป <laughs> เพราะว่าเราเดินสวนเลย ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ใด ทางนู้นก็น่าจะมีที่หรือเปล่า
ก็รู้อ่ะ ลงลิฟต์ไหม
ลงลิฟต์ปะ
ไปนู่นไหม
ไปไหน
เกียจเดินแล้วอ่ะ
ฉันปวดขามากเลย
ได้เดี๋ยวฉันไปผู้เดียว กลับมาสู่ชั้นสอง กลับมาสู่ชั้นล่าง นี่เราเจอเซเลบด้วย
Oh, this gallery are very amazing.
เป็นไง ได้ไปปั่นจักรยานเป็นอารีนาปะ
ไม่ได้ปั่น เหนื่อยกลัว
<laughs> เจอกันอีกทีอีก
เขาจะถ่ายรูปอันนั้นอ่ะ
ที่ต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง มาถึงเขาเรียกอะไรชานเขาเหรอ ตีนเขา ไม่รู้ที่บ้านเรียกตีนเขา <laughs> ผมพังแล้ว ไม่เป็นไร เรากำลังเดินขึ้นไป
เนี่ยติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์
อะไรคือ อุ้ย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  คอนเทนต์ขึ้นเขาอีกแล้วเอาไม้ <laughs> ลงได้ปะเนี่ย อุ้ย อันนี้คือเล่นมุกเหรอ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับเซเลบลอนดอนกันอีกแล้ว
เซเลบลอนดอน
อุ้ยอยากจับมือด้วยจับมือได้ไหมคะ
90 หยวน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย มีค่าจับมือด้วยเหรอ
อุ้ย
มือนี้ใช้ทำมาหากินนะคะ
อุ๊ย
เข้าห้องน้ำ
อยู่ ไม่ล้างด้วย
อุ้ย
อุ้ยเราจับไปแล้ว
ล้าง เห่าเสียงไง
อุ้ย
เหี้ยเหนื่อยวะ
คงไม่ได้แค่กินที่ไม่เคยเลือนลาง
นี่ไม่เคยเลือนเลือน
คนไทยปะครับ ไม่ใช่
ค่ะ อยู่กับ Mighty Stay ฟุ้งฟิงนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นเขากัน แต่ว่าเราขึ้นไม่ไหวเราจะนั่งกระเช้าแทน แต่ถ้าเราไม่มีตังค์เราก็จะใช้ผู้ชายแบกเราขึ้นค่ะ เพราะเราสวยเลือกได้อยู่แล้ว
โอ้ แต่มีไหมเงิน
ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย สวยมาก
โอ้ my god
นี่คือบ้านฉันเองแหละ แม่ฉันฝากฉันมาอยู่ที่นี่
ว้าว ไอเด็กมันถามแล้วทำไมไกลจัง เจ้ามาอยู่มัน
จำมาหยวน
แล้วกระเช้าอยู่ไหน
ย่าเรามาถึงแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงทางขึ้นกระเช้า แต่ตอนนี้กำลังหาที่ละหมาดให้คุณหยางอยู่ ตื่นเต้นนะเราจะไปซื้อกระเช้าเอ้าไปซื้อกระเช้า เราจะไปขึ้นกระเช้ากันแล้ว เรามีตั๋วแล้วนี่ โอ้ขึ้นกระเช้าขึ้นเขาครั้งแรก ฮะหาเตอร์
来两个来，
这个吗
在上面，
อ่าฮะเ
并排站了。
เฮ้ยเราต้องนั่งนิ่งๆอย่างเดียวเลยเหรอ
好，来坐，
อุ้ย
อ๋อ อ๋อ
มันมี
脚踩上。
อ่ะเคาน์เตอร์ อ๋อตกใจมากตื่นเต้นนะ ว้าว
อุ้ย
โอ้ ว้าว
อุ้ย ไม่แต่มันบอกเลย
ว้าว
มีลูกหมีด้วยนะคะ
นี่หมินทักทายกล้อง
ทำไมมันดังเกง
โอ้ตื่นเต้นอ่ะ
อุ้ยมันสูง
สูงมากจริง ฟิล์มรีบอะไรก่อน โอ้แดดแยงตามาก Oh my god อ่า <laughs> แดดแยงตามากเลยอะ ถึงแล้วว้าว
ไม่ต้องถ่ายนะคะ
แล้วค่อยนั่ง
ใช่
ใครอ่ะ
นี่คือคู่แข่งของเรา
ไม่มีจ้า อ้าวอันนี้ทางออกนี่ อ้าวคาร์เตอร์
พอแล้วรูปมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
รูปอะไร
ที่ขายถ่ายเมื่อกี้อ่ะ
ฮะไม่รู้ ฮะเขาถ่ายตอนไหน ไม่รู้ เขาขายแน่เลยฟิล์ม
เอารูปฉันไปขาย
ว้าว วิวสวยมาก
ไหว
ยางยาง
เป็นไงใช่
นี่แล้วเราก็ หาเลาะไปทั่ว ไม่ฟิล์ม
ไม่ฟิล์ม
<laughs> นี่มัน 你们好慢。 <laughs> สวัสดีครับ เขาดูสนุกกับการพูดไทยมากอ่ะ
搞得我都不知道怎么回答。
解释一下，就让我去解释一部分嘛。我操！
<laughs>
几个店你看一下。
โอ้ผมพัง นี่ฮาวเจนมายัง
อีก20 นาที ตรงข้างบนสวย
ได้จ้า เดี๋ยวนั่งรถลงไป
ตรงข้างบนสวยแต่ว่าข้างๆมันเป็น
ข้างบนสวยข้างๆเป็นบัสเหรอ โอเคได้น่าสนใจ
We are going back.
อ่ะ好的
I got that. I got that.
อ่ะชื่อพวกผมเพิ่งมาถึง
มาถึงเนาะ
ถ่ายรูปแป๊บเดียวได้ไหมครับ
เร็วๆนะคะ เพราะว่า
Balik dah.
4:40 เราต้องอยู่ข้างล่างแล้วค่ะตอนนี้ยังเหลือ
<laughs> อ๋อได้ครับ
15 นาทีไปถ่ายรูปจริงๆแล้วก็
ได้ครับ
Dia nak balik dah terlambat.
5 นาทีก็จะไปถึงที่นั่นค่ะ
อ๋อได้ครับ
มองขึ้นไปนะ
Oh,
คะ
yeah, I see.
มีสองแยกทางอ่ะแยกทางนี้นะคะ
ใช่ ที่แยกไปทางนี้มันเป็นจุดชมวิว
ได้ โอเคครับผมเชียร์เชียร์ เขาบอกว่ามันเป็นสองแยกอะ
พูดครับเลยนะ
ให้ไปแยกนี้วะจัน แล้วแยกนั้นคือ
วัด
อ๋อนี่ไงศาลานั้นเหรอ ว้าว ระวังลื่นนะ ว้าว
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
จ้า
I ran away with my life, fast forward, never turn again.
เสียดายอ่ะจุดเทียน 差不多了
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
ตอนนี้กำลังเดินลงไปยังจุดลงรถเมื่อกี้ แล้วเขาก็ทรมานเราโดยการให้เราเดิน เดินกลับ เราอยู่กับดาราท่านหนึ่ง อันนี้คือเขาจะพาเราไปขึ้นเรือ แต่ว่าโวยวายมาก แล้วคือเขาเอารถขึ้นเรือได้อ่ะ
เออนั่นสุดยอดอ่ะ
โอ้ยตกใจหมด
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
อันนั้นที่ไทยใช่ไหมที่เห็นอ่ะ
เขาเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือได้ด้วย
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
ก็คือเขาขี่ขึ้นไปเลย อาริว ตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้ว แล้วเราก็ได้ที่นั่ง มันแบบ แออัดมาก คนเยอะมากที่นั่งก็ไม่พอบางคนก็ได้ยืนอ่ะ เรือจะออกแล้ว ตื่นเต้นอ่ะ นั่งเรือครั้งแรกอีกแล้ว ทุกอย่างคือครั้งแรก ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสกันแล้ว สภาพยมมาก อันนี้คือกำลังกลับไปมหาลัยแล้วก็สิ้นสุดทริปเที่ยววันนี้ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม